สวัสดีครับสำหรับคลิปวันนี้นะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่ ติดตามช่องผมมาสักระยะหนึ่งก็จะแปลกใจนิดหนึ่งว่า เฮ้ยทำไมทำคลิปแนวนี้ด้วย นะฮะก็ต้องบอกว่า อยากทำคลิปแนวนี้มานานแล้วนะครับแต่ว่า ถ้าช่องยังไม่มีคนติดตามมากพอเนี่ยทำคลิปแนวนี้ไปอ่ะ มันอาจจะไม่ค่อยมีคนดูก็ได้นะครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าคลิปแนวนี้ผมชอบทำนะผมมีความรู้สึกว่า ฟังไว้อะดีฟังกันเพลินๆนะเอาเป็นว่าฟังกันไว้แบบเพลินๆแล้วกันนะครับจะเชื่อไม่เชื่อก็ลองไปทำดูนะ เนื้อหาในบทความที่ผมเอามาอ่านให้ฟังเนี่ยเป็นบทความที่ผมเขียนเองนะครับแต่ว่า ผมเขียนบทความเองก็จริงนะแต่ว่าผมเนี่ยนะครับ ไปรวบรวมเรียบเรียงมาอีกทีนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นต้นฉบับนะไม่ใช่เป็นต้นฉบับนะเอามาจากเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ชื่อบทความที่ผมเขียนเนี่ยนะครับบอกว่ากุญแจ9ประการนะฮะที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปทันที ที่คุณทำมัน จริงหรือเปล่า แค่ทำมันนี่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลยนะเดี๋ยวไปลองไล่เรียงกันนะฮะว่าเป็นมี9ประการเนี่ยมีอะไรบ้าง <coughs> นะ ก็นะผมบอกว่า ในบทความนี้นะฮะจะมาบอกคุณถึงความลับ9ประการนะฮะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ ขนาดนั้นเลยนะความร่ำรวยการงานที่ดีหรือบางคนอาจจะเรียนหนังสืออยู่ก็เรียนดีขึ้นนะครับ ถ้าคุณทำได้ตามนี้นะฮะ9ประการนี้นะฮะรับรองนะฮะคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณแน่นอน บางเรื่องอาจจะดูเล็กน้อยหรือไม่ยากแต่เราไม่ทำ และไม่เข้าใจว่าเรื่องแค่นี้เองเหรอที่ต้องทำมัน9ประการนี่มึงกูคิดว่าแบบว่ามึงแบบ เขาเรียกว่าไงนะงานช้างเรื่องช้างช้างเรื่องใหญ่ๆเรื่องยักษ์ๆให้บางเรื่องใน9ข้อนี่ ผมเขียนลงไปเองผมก็ยังจริงเหรอวะเนี่ย <laughs> แต่ผมอย่างที่ผมบอกผมไม่ได้คิดเองเอาของเขามาจากอีกทีหนึ่งนะเอามาเรียบเรียงอีกทีหนึ่ง นะ เอาไปดูกันว่านะครับ9ประการนี้นะครับที่มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณเนี่ย คุณต้องทำอะไรไปบ้างนะ ตื่นเต้นไหม <laughs> เอาเรื่อง ประการแรกนะกุญแจดอกแรกนะครับเขาบอกว่าอะไรวะ คุณต้องทานอาหารที่มันมีประโยชน์นะครับหลายๆคนเนี่ยบอกว่าอาหารที่มีประโยชน์นะเพื่อร่างกายนะคือ เขาเรียกว่าไม่กิน หวานไม่กินมันไม่กินเค็ม 3อย่างเนี้ย ไม่กินหวานไม่กินมันไม่กินเค็มเนี่ยนะคุณ หมอบอกงี้อยู่แล้วนะแล้วก็ กินอาหารให้ครบ5หมู่ นะ คาร์โบไฮเดรตโปรตีน ผักมันก็เป็นเกลือแร่วิตามินเกลือแร่ไขมันนะเอาให้ครบนะครับ อันนั้นก็เราเรียนตั้งแต่เด็กๆนะแต่ว่า ข้อแรกเนี่ยคือ คุณต้องกินอาหารที่มันบำรุงสมองคุณ คุณต้องกินอาหารที่มันบำรุงสมองคุณ คุณลอง search ใน Google ดูก็ได้ว่าอาหารที่บำรุงสมองมีอะไรบ้างนะครับ ผมรวบรวมมาให้ละนะอาหารที่บำรุงสมองนะฮะได้ดีเยี่ยมที่สุดนะมี อะโวคาโด แล้วก็บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่นะคือตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายอะนะสตรอเบอรี่เบอร์รี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่นะแล้วก็บรอกโคลี นะคือผักใบเขียว นะผักที่เป็นใบเขียว นะ กินเข้าไปนะ ไข่ ก็บำรุงสมองนะครับน้ำมันมะกอก ก็บำรุงสมอง แล้วก็เนื้อปลาทะเลมันจะมี DHA มีโอเมก้า 3 มันจะฉลาด นะครับ คือผมเองเนี่ยที่กินได้จริงๆเนี่ยก็จะมี อะโวคาโดนี่ก็น่าจะซื้อกินได้นะ แล้วก็พวกบรอกโคลีผักใบเขียวเนี่ยผักสลัด ผักอะไรทั้งหลายที่มันเขียวๆอ่ะนะแล้วก็ซื้อน้ำมันมะกอกมานะแล้วก็น้ำมันมะกอกแบบ เขาเรียกว่าเป็นน้ำมันที่ไว้กินกับสลัดนะฮะราดไปแล้วก็โรยเกลือนิดนึงนะแล้วก็โรยพริกไทยนิดนึงนะ แล้วก็เอาไข่ต้มมานะกินกับสลัดตอนเช้าๆนะ ส่วนใหญ่ผมจะกินแบบนั้นนะ อันนี้บำรุงสมองนะ บอกเลยบำรุงสมองถ้าเกิด กินปลาทะเลก็ได้นะปลาทะเลก็ถ้ามันแพงก็ปลาทูก็ได้ <laughs> ปลาทูเป็นปลาทะเลป่ะปลาทะเลนะ ก็คือหลักๆก็คือเขาบอกให้กินปลานะครับกินปลา แล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ไปซื้อมากินแล้วกัน ซื้อสตรอเบอรี่มากินแล้วกันวันละเม็ด2เม็ด นะแล้วก็อะโวคาโดนี่ก็ดีมากเลยเขาบอกดีมากเลยนะครับบรอกโคลีไข่น้ำมันมะกอกนะ หรือว่าคุณลองไป search ใน Google ดูแหละว่าอาหารที่มันบำรุงสมองอ่ะหรือแร่ธาตุอ่ะ ที่มันบำรุงสมองมีอะไรบ้างนะก็ไปซื้อมากิน นะครับมันมีแมกนีเซียม วิตามิน A อะไรผมว่าไปนะไป search Google ดูนะซื้อกินเฮ้ยจริงๆนะ บอกเลยว่ามัน อาหารที่บำรุงสมองเนี่ยแล้ววิตามินที่บำรุงสมองเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงนะมันเรื่องแรกเป็นกุญแจดอกแรกเลยนะ เพราะว่าผมลองหาข้อมูลแล้วอะไอ้พวกฝรั่งเนี่ย มันวิจัยข้อมูลเกี่ยวกับสมองที่แบบ ได้แบบว่าแตกฉานมากเลยนะไอ้หลายๆเรื่องที่เราไม่รู้เรื่องอะนะแล้วก็อย่างถ้าเราศึกษาในพุทธศาสนาเนี่ย นะครับ กับฝรั่งที่มาศึกษาในเชิงวิทยาศาสตร์ในสมองเนี่ยคือกำลังจะบอกว่า พระพุทธเจ้านี่สุดยอดเลยนะ พระพุทธเจ้านี่เรียนรู้เรื่องสมองตั้งแต่ 2,000 กว่า 2,500 กว่าปีที่แล้วอ่ะ ท่านรู้ได้ยังไงอ่ะคือ การกำหนดฝึกสมาธิฝึก วิปัสสนาอะไรเนี่ยแหละนะครับ มันเป็นการฝึกสมองมันเป็นการ อัปเดตสมองให้เก่งอ่ะ ผมก็พูดไม่ถูกนะแต่เป็นว่าฝรั่งมันเอาไปศึกษาดูอ่ะ นะถ้าเกิดคุยการนั่งสมาธิแบบพุทธกับการนั่งสมาธิแบบฝรั่งจะไม่เหมือนกันนะแต่ว่ามันจะคล้ายๆกันแหละแต่ว่าความหมายคือ ในหลักการคล้ายๆกันแต่ว่าของเราเนี่ยออกของเราถ้าเกิดนั่งสมาธิ ถ้าเป็นพุทธก็ออกจะแนวแบบจิตวิญญาณเรื่องความเชื่ออะไรเงี้ยแต่ฝรั่งมันจะเป็นวิทยาศาสตร์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องสมองมาก ฝรั่งจะเน้นเรื่องสมองมากนะครับนะข้อแรกเลยนะฮะคุณไปหาอะไร กินที่มันมีประโยชน์กับตัวคุณเองนะ <laughs> บำรุงสมองนะ ข้อแรกคืออาหารที่บำรุงสมองนะฮะไปเสิร์ชดูมีอะไรบ้างนะอะไรที่ ซื้อมากินได้ก็ซื้อมากินก่อนนะ ข้อที่2กุญแจข้อที่2เขาบอกว่า ฆ่ามดให้ตายซะ <laughs> ฆ่ามดให้ตายซะไอ้มดเนี่ยนะ แต่มันเป็นคำเปรียบเปยเขาบอกว่า มดเนี่ยเปรียบเสมือนความคิดเชิงลบ คุณต้องเอามันออกจากตัวนะเอามันออกจากหัวสมองเอาออกจากกระบวนความคิดของคุณนะคุณต้องพูดกับตัวเองบ่อยๆเพิ่มความคิดเชิงบวกเข้าไปในสมองของคุณแทนนะอย่าไปคิดเรื่องลบนะเจอหน้าคนก็ด่าคนนู้นด่าคนนี้ผมเจอบ่อยๆนะผมทำช่อง YouTube ผมเจอบ่อยๆแม่งเข้ามาด่าผมในช่อง YouTube ทำคลิปอะไรของมึงอะไรผมก็บอกเฮ้ย มึงไม่ชอบมึงก็ไม่ต้องดูสิวะมึงไม่ชอบแล้วมึงจะอุตส่าห์มาคอมเมนต์กูก็ด่ามึงกลับนะเว้ย ผมก็เลยบอกเขาว่า ผมก็ไม่ค่อยดีผมก็คุณนี่เป็นคนมีปมด้อยนะเนี่ย คุณเที่ยวอิจฉาริษยาหมั่นไส้คนอื่นเข้าไปทั่วเลยคุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยคุณฟังคลิปผมคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องฟังแล้วคุณก็ปิดแล้วคุณก็เปลี่ยนไปยังอุตส่าห์เข้ามาด่าผมอะผมก็ไม่เข้าใจผมไปทำ ผมไม่ทำอะไรพ่อแม่มัน <laughs> ทำอะไรพ่อแม่มันให้พ่อแม่มันเจ็บปวดเลยมาถึงมาด่าผมผมก็ไม่เข้าใจนะเนี่ยคือตอนนี้ที่ผมกำลังพูดเนี่ยผมกำลังพูดความคิดเชิงลบผมอยู่นะ <laughs> นี่ยกตัวอย่างเลยนะเนี่ยคุณเอาไอ้ความคิดที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยหรือตัวอย่างผมเนี่ยเอามันออกไปไม่มีไม่ให้มีเนี่ยขนาดเอามาอ่านให้ฟังยังทำไม่ได้เลยผมอะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้นะครับนะข้อ2กุญแจข้อที่2คือ ฆ่ามดตัวนั้นซะ <laughs> ไม่ใช่กินกบตัวนั้นซะตามหนังสือนะคือฆ่ามดให้ตายนะมดเปรียบเสมือนความคิดเชิงลบ เอามันออกจากตัวไปเอามันออกจากตัวเอามันจะออกจากความคิดออกจากสมองนะออกไปเลยนะครับแล้วก็คิดแต่เรื่องดีๆนะคิดแต่เรื่องดีๆ นะครับนี่คือข้อที่2นะครับ ข้อที่3คุณต้องออกกำลังกาย อันนี้สำคัญนะ คุณต้องออกกำลังกายนะการที่คุณออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรงสมองของคุณยังได้รับการกระตุ้นจากการที่ต้องการควบคุมการเคลื่อนไหวควบคุมกล้ามเนื้อนะยิ่งคุณนั่งทำงานมากๆนั่งทำงานนานๆเนี่ยยิ่งไม่เป็นผลดีกับตัวคุณเองนะครับออกกำลังกายอะไรก็ได้นะครับที่สามารถทำได้ผมเดินวิ่งกระโดดตบวิดพื้น นะ เขาบอกว่าพอออกกำลังกายเนี่ยฝึกทั้งทางร่างกายแล้วก็สมองไปพร้อมๆกันนะ ผมส่วนใหญ่ผมจะเดินนะผมจะเดินแล้วไม่ก็ยกเวทซิทอัพวิดพื้นอยู่ที่บ้านนะแต่ว่า เดิมจริงๆเนี่ยชอบเดินออกกำลังกายมากกว่านะแต่ว่าตอนนี้มันเดินไม่ได้เลยคือผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงโควิดที่มันระบาดนะออกไปเดินออกกำลังกายต้องใส่หน้ากากไม่ไหวหายใจไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกุญแจดอกที่3คือคุณต้องออกกำลังกาย <coughs> นะ การออกกำลังกายมีประโยชน์อะไรนะแล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นยังไง คือถ้าร่างกายคุณแข็งแรงสุขภาพคุณแข็งแรงสุขภาพคุณดีอ่ะ คุณจะทำงานได้ดี ถ้าเรียนหนังสือก็จะเรียนหนังสือเก่งจะสมองไบรท์จริงๆนะอันนี้จริงๆ ถ้าคุณลองนึกภาพคุณแบบร่างกายทรุดโทรมเอาคุณทำงานเป็น พนักงานขายแล้วกันเป็นเซลล์แล้วกันเอาโอ้ชีวิตแบบทรุดโทรมหน้าตาแบบสโลสเล ร่างกายกระปกกระเปี้ยตื่นเช้ามาไม่เคยแบบสดชื่นเลยนะแล้วคุณต้องไปพบลูกค้านะโอ้โหหน้าตาคุณก็ไม่น่าจะคุยด้วย <laughs> ไม่น่าคุยด้วยอ่ะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดออกกำลังกายเนี่ยร่างกายแข็งแรงสดชื่นแจ่มใสนะครับนะสำคัญนะผมเองเนี่ยจะออกกำลังกายให้ได้สัปดาห์ละ4ครั้งนะผมจะตั้งไว้ใน Google Calendar ผมเลยนะให้มันเตือนนะมันจะหาวันลงให้เราเองถ้าวันไหนที่มันมาจัดให้เราแล้วเราคิดว่าเราไม่เหมาะเราก็ข้ามไปได้แต่มันจะจัดเวลาให้เราใหม่นะผมจะจัดเวลาในการออกกำลังกายเนี่ยสัปดาห์ละ4ครั้งต่อวันนะครับ อย่างที่บอกถ้าช่วงปกติผมจะไปเดินตอนเช้าๆผมจะไปเดินที่สวนสาธารณะนะแต่ว่าตอนนี้มันเดินไม่ได้นะผมจะไปเดินหรือไม่ก็ไปวิ่งเนี่ยประมาณสักชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยแต่บางคนบอกว่า เอ้า มึงก็ทำได้ดิมึงต้องไปทำงานตอนเช้านี่หว่าอะไรเงี้ยมึงเป็นเจ้าของบริษัท <laughs> นะกูไม่ใช่เจ้าของบริษัทตื่นเช้ามาก็ต้องแหกขี้ตาตื่นออกจากบ้านแต่ 6 โมงแล้ว นะกว่าจะถึงบ้านแม่งก็ 6 โมงครึ่งทุ่มนึงจะไปออกกำลังกายตอนไหนวะ ไปหาเอาเองแล้วกัน <laughs> คุณก็อาจจะตื่นเช้าขึ้นกว่าเดิมสักครึ่งชั่วโมงนะครับตื่นมาก็กระโดดเชือกไปดิกระโดดเชือกนะชกลมวิดพื้นซิทอัพอะไรไปแต่ว่าต้องออกให้หัวใจมันสูบฉีดเลือดนะให้ร่างกายมันขยับเขยื้อนร่างกายกล้ามเนื้อมันเขาบอกว่าถ้าคุณขยับกล้ามเนื้อเนี่ยคุณจะฝึกสมองไปในตัวด้วยนะ มันจะกระตุ้นนะกระตุ้นนะสมองคุณจะได้รับการกระตุ้นเพราะว่าต้องควบคุมทั้ง ร่างกายแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกุญแจดอกที่3คือต้องออกกำลังกายนะครับ กุญแจดอกที่4คือเขาบอกว่าให้คบคนดีอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มีทัศนคติบวกมองโลกในแง่ดีนะครับ เพื่อนๆเหล่านี้จะสร้างพลังด้านดีให้กับคุณ เคยได้ยินคำสอนของพระพุทธเจ้าไหมครับ คนธาตุเดียวกันมักจะไปอยู่รวมกัน นะคุณต้องคิดบวกมองโลกในแง่ดีแล้วจะมีคนดีๆมาให้คุณคบ ครับ นะ อันนี้ตามหลักพระพุทธเจ้าเลยฮะ คนธาตุเดียวกันก็จะอยู่รวมกันนะเหมือนที่บางคนว่าฝนตกขี้หมูไหลคนจะไหลไปอยู่ด้วยกันนะ เป็นเรื่องจริงนะสมมุติว่า <coughs> ลองคุณลองนึกภาพสมมติคุณเป็นผู้หญิงนะ มันจะมีกลุ่มผู้หญิงที่ชอบนินทาคนนู้นคนนี้อ่ะจับกลุ่มกันนินทาแม่งอยู่กันเอง 3-4 คนไอ้คน 3-4 คนหายสักคนแม่งยังนินทากันเองเลยอ่ะ นะสมมุติคุณไม่ใช่คนแบบนี้ที่คุณชอบนินทาเนี่ย แล้วคุณจะไปอยู่กลุ่มคนแบบนี้คุณจะอยู่ได้ไหมคุณอยู่ไม่ได้นะ นะคนที่อยู่ได้คือคนที่ชอบนินทาด้วยกัน นะอันนี้จริงๆนะ นะคุณไปอยู่กับเพื่อนนะที่เขาเป็นเด็กเรียนหนังสืออ่ะสมมุติว่าเลิกเรียนหรือพักช่วงพัก รอยต่อระหว่างวิชากับวิชามันมีเวลาว่างชั่วโมงนึงอย่างเงี้ยนะคุณไปอยู่กลุ่มเพื่อนที่เขาชอบแบบมีเวลาว่างแล้วเขาก็นั่งอ่านหนังสือไปห้องสมุดไปอ่านหนังสืออย่างเงี้ย นะครับ หรือเพื่อนอีกกลุ่มนึง มีเวลาว่างสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งแม่งไปตีสนุก <laughs> แถวมหาลัยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณไปคบไอ้เพื่อนตีสนุกแสดงว่าคุณอยู่ธาตุเดียวกับมันนะ <laughs> นะ คุณต้องปรับเปลี่ยนนะคุณต้องไปคบคนที่ควรจะคบอ่ะแต่ถ้าเกิด คุณไปคบกับพวกเด็กเรียนก็คบไม่ได้ คบกับไอ้พวกที่แบบนิสัยดีก็คบไม่ได้คบกับพวกที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่คุณก็คบไม่ได้อันนี้ <laughs> คุณแย่แล้วนะแสดงว่าคุณ ไม่น่าจะเกิดมาเป็นคนดีแล้วแหละ <laughs> ถ้าคุณไปคบกับพวกคนดีไม่ได้อะเพราะว่าคุณไม่ได้เกิดมาเป็นคนดีแล้วแหละนะเพราะฉะนั้นต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับต้องปรับเปลี่ยนตัวเองก็คือบอกว่า ให้คบคนดีอ่ะใช้แค่นี้แหละคบคนดีคนดีมีนิยามว่าไงบ้างผมก็นึกไม่ออกนะไม่นินทาว่าร้ายคนไม่คิดลบกับคนไม่อิจฉาริษยาคนนะมีแต่ชื่นชมคนให้กำลังใจคน นะไม่เบียดเบียนเรื่องเงินเรื่องทองคุณรู้แล้วแหละคนดีคืออะไรอ่ะนั่นแหละไปคบกับคนดีซะ นะอยู่กับคนดีนะครับอยู่ในสังคมคนดีนะครับแค่นั้นแหละนะนี่คือกุญแจดอกที่4นะครับ กุญแจดอกที่5นะเขาบอกว่า สะอาด <laughs> ความสะอาดนะครับผมบอกว่าผมเขียนไว้นะความสะอาดบางคนอาจจะงงและตลกแต่มันเรื่องจริงนะเริ่มจากตัวคุณสะอาด และคุณต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่สะอาดให้กับตัวเองห้องนอนโต๊ะทำงานรถห้องครัว อันเนี้ยมันอาจจะเกี่ยวเนื่องไปถึงการมีวินัยเล็กๆให้กับตนเอง นะครับ อ่ะจริงนะคนสะอาดเนี่ย มันจะ คือผมเห็นหลายคนแล้วล่ะคนที่ประสบความสำเร็จคือ อย่างผมเนี่ย มีเอาเป็นว่าผมเนี่ยเคยไม่ใช่เคยหรอกผมมีธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่ผมทำอยู่คือทำรับเหมาก่อสร้าง นะครับ ผมจะมีหัวหน้าทีมอยู่ชุด 2-3 ชุดอะนะหัวหน้าทีมชุดหนึ่งกับอีกชุดหนึ่ง ไอหัวหน้าทีมชุดหนึ่งเนี่ยแม่งรักความสะอาดมาก รถมันเนี่ยไว้ขนข้าวขนของเนี่ยแต่ว่ามันจะจัดระเบียบเรียบร้อยมันจะมีกล่องเก็บเครื่องมือ กล่องเก็บเครื่องมือแบบ มันหาง่ายอะแล้วมันก็เก็บเป็นระเบียบของมันนะแล้วเวลาไปทำงานเนี่ยนะครับงานหน้างานนี่เรียบกริบเลยนะความหมายคือพอเลิกงานก่อนเลิกงานสักครึ่งชั่วโมงเขาจะเคลียร์พื้นที่ แล้วจะสะอาดคือมันไม่ใช่สะอาดหรอกแต่มันไม่รกอ่ะเพราะมันทำก่อสร้างมันสะอาดไม่ได้แล้วแต่ว่ามันไม่รกมันเคลียร์พื้นที่จนจบ ก่อนกลับทุกวันนะแล้วก็ ทุกอย่างมันดีอ่ะนะในรถก็สะอาดนะเข้าไปในรถก็กลิ่นหอมนะทั้งที่รถผู้รับเหมานะครับแต่อีกผู้รับเหมาอีกคนนึงเนี่ย คือ <laughs> นะฮะ รถแม่งเลอะเข้าไปนั่งไม่ได้นั่งแทบไม่ได้เลยนะแล้วเครื่องมือเครื่องไม้ก็อิเละเขะขะ ไม่จัดเตรียมไม่อะไรเลยนะครับมาทำงานให้ลูกค้านะเลิกงานเสร็จก็เปิดตูดไปนะครับ นะครับอุปกรณ์ก่อสร้างก็วางกันอิเละเขะขะ สองคนนี้มันแตกต่างกันตรงไหนหรือว่า ตรงที่ผมบอกแล้วเสร็จเนี่ย แล้วไอ้คนที่มันรักความสะอาดรักความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะทำงานดีกว่า มันจะทำงานดีกว่าจริงๆนะ มันจะทำงานดีกว่าแล้วมันเป็นคนที่ มันมีระเบียบวินัยอ่ะ มันมีระเบียบวินัยอ่ะ คือผมเองในฐานะนายจ้างผมก็รู้สึกว่าไอเนี่ยแม่งดีกว่าไอคนนี้ไอคนเนี้ยถ้างานไม่ล้นมือจริงไม่ให้มันทำแต่ไอคนเนี้ยมีงานเท่าไหร่ให้มันทำจนกว่ามันจะล้นมือค่อยให้ไอคนเนี้ยทำนะเพราะฉะนั้นความสะอาดสำคัญนะ บ้านช่องห้องหอคุณต้องสะอาดนะครับ คุณฟังคลิปนี้เสร็จแล้วนะรีบไปจัดการเลยนะฮะถ้าเกิด ห้องหรือว่าบ้านคุณสกปรกรกรุงรังนะเคลียร์ให้มันสะอาดแล้วมันก็จะมีความสุขกับการอยู่บ้านนะอยู่ที่ทำงานโต๊ะทำงานก็เคลียร์ให้มันสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย นะอันนี้คือข้อที่5นะกุญแจข้อที่5คือความสะอาด ไปดูกุญแจข้อที่6กันบ้างกุญแจข้อที่6คือการนอน นะเขาว่าการนอนพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยและนอนให้ดีเนี่ยสมองจะจัดระเบียบความจำของคุณทำความสะอาดสิ่งลบๆออกจากสมองคุณและมันจะบันทึกสิ่ง ที่คุณฝันหรือหวัง เอาไว้ในจิตใต้สำนึกนะครับ เรื่องที่ควรจะจำมันจะบันทึกไว้นอนหลับให้ดีให้เพียงพอสมองจะทำงานตอนหลับมากกว่าตอนตื่นฟังดีนะสมองจะทำงานตอนหลับมากกว่าตอนตื่นฉะนั้นนอนแล้วให้สมองทำงานโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ได้ไปสั่งมันนอนให้พอและให้มีคุณภาพ งงไหม การนอนนี่คือสำคัญนะนอนให้พักนอนให้พอเพราะว่าถ้าคุณนอนได้ดีและนอนได้มากพอ สมองคุณจะทำงานช่วงคุณหลับนะ ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยจนอายุขนาดเนี้ยว่าสมองมันทำงานตอนหลับนะ ตอนคุณตื่นมาเนี่ยคุณอ่านหนังสือหรือคุณทำงานคุณได้รับข้อมูลข่าวสารผ่านสายตาคุณเข้าสมองเนี่ย แต่พอคุณเก็บข้อมูลทั้งหมดเก็บไว้แล้วเนี่ย นะแล้วพอเวลาคุณไปหลับในคืนนั้นเนี่ยสมองมันทำงานนะมันทำงานว่าเฮ้ยอันนี้เก็บอันนี้เก็บอันนี้เก็บอันนี้ไม่เก็บอันนี้เก็บอันนี้ต้องจำอันนี้ต้องไม่จำอะไรเงี้ย มันทำงานหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากให้สมองมันทำงานช่วงเวลาที่ให้มันทำงานเนี่ยคุณต้องนอนอ่ะ ไม่ใช่บางคนยิ่งคิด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 ก็ยิ่งคิดไม่ออก นะไม่ต้องคิดนะนอนเลยนะครับเหมือนกับ ช่องผมเนี่ยคุยแต่เรื่องหนี้นะใครเป็นหนี้เป็นสินคิดอะไรไม่ออกไม่ต้องคิดไปนอนซะ หาทางหลับนอนให้ได้ถ้าคุณหลับได้นอนได้เดี๋ยวคุณจะคิดเรื่องดีๆออกเองอะ สมองมันจะหาทางเรื่องดีๆมาให้คุณเอง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการนอนพักผ่อนให้เพียงพอสำคัญนะเขาบอกว่า สมองจะทำงานตอนหลับมากกว่าตอนตื่น นะครับอันนี้คือ กุญแจข้อที่6ไปดูกุญแจข้อที่7บ้างนะเขาบอกว่า มันเกี่ยวเนื่องกับสมองนะ สมองอีกรอบหนึ่งนะเขาบอกว่าข้อที่7เนี่ยกุญแจข้อที่7เนี่ยบอกว่าการปกป้องสมองของคุณ ตอนนอนควรปิดมือถือปิด Wi-Fi ปิดเราเตอร์นะ ให้หมดนะครับเพราะในมือถือเนี่ย หรือเราเตอร์เนี่ยนะครับมันมีการปล่อยคลื่น สนามแม่เหล็กออกมา มันจะรบกวนและทำลายสมองคุณ นะเขาบอกว่ามันน่ากลัวที่คุณคิดนะ ผมก็ทำนะ เวลาผมจะนอนผมจะปิดมือถือหมดเลยนะ คือถ้าไม่ปิดผมเปิดนาฬิกาปลุกกับมือถือผมก็จะ ปิด Wi-Fi กับปิดไอ้ตัว ไอ้รอรับไอ้ 3G 4G 5G เลยเนี่ยคือปิดเปิดแต่สัญญาณมือถือธรรมดา นะซึ่งมันไม่มีกระแสไฟฟ้านะแล้วก็เอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ๆไว้ใกล้ๆนะ อันนี้คือข้อนี้อยู่ใน1 ใน 9นะคือปกป้องสมองคุณด้วยการนอนแบบปิดมือถือปิด Wi-Fi อย่าเอามันไป ยุ่งเกี่ยวกับสมองคุณ คือจริงๆ9ข้อนี้9กุญแจเนี่ยมันจะออกไปเน้นทางด้าน เขาเรียกว่าไงประสิทธิภาพด้านสมองซะส่วนใหญ่ นะ กุญแจข้อที่8นะครับ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองเช่นหาประสบการณ์ใหม่ อ่านหนังสือ ไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไป หรืออาจจะนั่งสมาธิก็ได้นะถ้าขี้เกียจออกไปไหนเมื่อเราเรียนรู้หรือมีการจดจำสิ่งใหม่ๆสมองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยมันจะสร้างเซลล์ประสาทขึ้นใหม่ โดยความแข็งแรงของเส้นใยนี้จะขึ้นอยู่กับความฝึกฝนในชีวิตประจำวัน ยิ่งฝึกฝนมากเซลล์ประสาทก็จะยิ่งแข็งแรง เซลล์ประสาทจะเชื่อมต่อกันด้วย นะ แล้วก็พยายามเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ทำอะไรที่ไม่ซ้ำซากบ้าง ไปสถานที่ใหม่อ่านหนังสือหรือนั่งสมาธินะก็เน้นว่าคุณควรจะไปหา สิ่งใหม่ๆแปลกๆใหม่ๆบ้างนะเช่น ถ้าเกิด เดินบ้างอยู่ห้างนี้ห้างเดียวอะ นานๆไปเดินห้างอื่นบ้างก็ได้นะครับหรือกินอะไรที่ไม่เคยกิน ดูหนังก็อาจจะเป็นเรื่องดีนะดูหนังอะไรที่มันไปดูบ้านเมืองคนอื่นคนต่างประเทศเขาอะนะหรือทำอะไรที่มันแปลกใหม่พักผ่อนหรือนะฮะอ่านหนังสือนะครับหรือว่านั่งสมาธิ อ่านหนังสือ หรือท่องโลกอินเทอร์เน็ตนี่ก็ได้แต่ว่าไปดูเรื่องราวอย่าไปดูแบบ Facebook ไอ้นู่นมันด่ามันชอบมีคนมาด่ากันใน Facebook ไอ้ไม่เอานะไปดูเลยว่าเฮ้ยประเทศนี้เขาเป็นยังไงนู่นคือเรียนรู้สิ่งแปลกๆใหม่ๆนะให้สมองคุณแบบ เขาเรียกว่าไง บอกว่าถ้าเกิดคุณเรียนรู้สิ่งแปลกๆใหม่ๆสมองมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะสร้างเซลล์ประสาทใหม่ๆขึ้นมานะลองดูนะหรือนั่งสมาธิก็ได้นะครับนั่งสมาธิก็ได้นั่งสมาธิลองหาข้อมูลเองแล้วกันนั่งสมาธิแบบไหน <laughs> นะครับนั่งสมาธิก็ได้นะ ข้อ9คือ กำจัดความเครียด นะอย่าให้เครียดนะเขาบอกคุณต้องผ่อนคลายนะครับเมื่อคุณรู้ตัวว่าเครียดข้อ 1-9 ถ้าคุณทำมันครบนะคุณจะกำจัดความเครียดของคุณได้แน่นอน 1-8 10 ไม่ 1-9 และอย่าลืมนะครับผ่อนคลายนะครับเมื่อรู้ตัวว่าคิดและเครียดคุณก็จะผ่อนคลายไปเองนะครับแต่คุณรู้ตัวก็จบนะแค่คุณรู้ตัวก็จบนะครับ นะผมก็บอกว่าในบทความนี้จริงๆจะเน้นไปที่การดูแลรักษาและบำรุงสมองของคุณและหากคุณทำได้มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ทันทีแน่นอนผมลองมาแล้วเลยมาเขียนให้คุณอ่านนะครับ ใครจดไม่ทันเดี๋ยวจดนะเอาไล่เรียงกันอีกทีนะฮะ8กุญแจสำคัญที่คุณจะเปลี่ยนคุณไปในทันทีเปลี่ยนชีวิตคุณในทันทีนะคือ1หาอาหารที่มันบำรุงสมองมากินซะ นะหาอาหารที่บำรุงสมองมากินซะมีอะไรบ้างไปหาเอา พูดเลยก็ได้ ผักใบเขียว นะผลไม้ตระกูลเบอร์รี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ นะน้ำมันมะกอกไข่ต้ม นะครับมีอะไรอีกอะนะก็มีประมาณนี้แล้วก็ปลานะปลาทะเล นะครับ ข้อ2คืออย่าเครียดนะไม่ใช่อย่าเครียดข้อ2คืออย่าคิดลบนะอย่าคิดลบอย่ามองคนในแง่ลบอย่าคิดลบมองโลกในแง่ดีคิดบวกโลกสดใสร่าเริงอย่าแบบ หน้านิ้วคิ้วขมวดตลอดเวลาเจอใครก็มองเป็นศัตรูไปหมด นะอย่าทำตัวแบบ คือแบบ หน้าหงิกตลอดเวลาไอ้แบบนี้หน้าตาไม่เป็นมิตรอย่างไม่เอานะต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะยิ้มแย้มแจ่มใสนะ มองโลกในแง่บวกนะครับ ข้อ3คือออกกำลังกายนะ ข้อ4คือคบคนดีอยู่ในกลุ่มคนดีนะ ถ้าคุณเป็นคนดีคุณก็จะอยู่ในกลุ่มคนดีคุณเป็นคนชั่วคุณก็อยู่กลุ่มคนชั่วนะอยู่กับกลุ่มคนดีนะครับข้อ4ข้อ5คือความสะอาดนะบ้านรถห้องครัวห้องนอนที่ทำงาน นะเอาให้สะอาดนะครับ ข้อ6คือคุณต้องนอนให้เพียงพอเพราะสมองคุณทำงานตอนที่คุณหลับ มากกว่าตอนที่คุณตื่นนะ ข้อ7ก็คือการปกป้องสมองเวลานอนก็ปิด Wi-Fi ปิดมือถืออะไรก็ว่าไป ข้อ8คือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับเรียนรู้สิ่งใหม่ๆให้กับตนเอง หรืออาจจะอ่านหนังสือก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดดูทีวีดูหนังก็ได้นะแต่ว่าดูอะไรที่มันแบบได้เรียนรู้อ่ะได้เรียนรู้นะครับแล้วก็นั่งหรือว่านั่งสมาธิก็ได้ นะครับ ข้อที่9ข้อสุดท้ายคืออย่าเครียดนะพยายามอย่าเครียดนะครับ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่า จะไม่เครียดจะให้ทำไงเขาไม่ได้บอกนะครับพยายามอย่าเครียด นะอ่ะโอเคอันนี้คือ9กุญแจ9ดอกที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปทันที นะ ที่คุณทำมัน นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับหวังว่าฟังกันเพลินๆนะฮะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับก่อนจบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ